เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Marja เม็ดส้ม ชื่อว่าน้องดิวขอ mage นะครับ ก็สำหรับตัวของ Marja นะครับหลังจากที่ถูกปรับ skill มาเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มาแรงมากๆเลยนะครับ มี เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยขอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวของ Marja เนาะไปได้หลายตำแหน่งเลยนะไม่ว่าจะ carry mage offlane ป่านะครับสี่ตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างครอบคลุมมากๆเลยนะครับแล้วก็โกงด้วยนะทุกคนเราก็จะถามถึงเทคนิคการเล่น Marja นะครับ Marja ออกของยังไง skill การ combo แบบไหนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Marja ไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบแปด เกมอัตราชนะ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูเซต rune item พลังแฝงของ Marja เม็ดส้มกันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับสีม่วง Spirit สิบ เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Strength สิบ เม็ดนะครับ rune ก็จะเป็น rune mage พื้นฐานทั่วไปนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาก็จะใช้เป็น Sacred Protection นะครับเป็นพลังแฝงที่ได้โล่แล้วก็ได้ดูดเลือดแวมไพร์ด้วยนะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นรองเท้าตีไวนะครับตามด้วยดาบตีไว Spellhender Frost Guard มงกุฎเวท Diadem นะครับจอกเกาะ Staff of Null แล้วก็ปิดท้ายด้วย Apocalypse นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Marja เม็ดส้มนะครับซึ่งในคลิปนี้ที่น้องเขาส่งมาเนี่ยเป็น Marja ในตำแหน่ง mid lane นะครับหรือว่าเลนกลางนั่นเองเนาะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเขากันเลยนะครับมาเซลโค้ดร้านขายเสื้อการ์ตูนมือสองลิขสิทธิ์แท้มีเสื้อการ์ตูนสวยๆมากมายสำหรับคนรักการ์ตูนเป็นร้านของผมเองโดยตรงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดดีๆมากมายจะจองหรือผ่อนก็ได้สามารถติดตามร้านได้ทุกช่องทางนึกถึงเสื้อการ์ตูนนึกถึงมาเซลโค้ดลิงก์อยู่ที่โปรไฟล์นะครับ เอาละครับและตอนนี้มาอยู่กับ Marja เม็ดส้มแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อดิวอายุสิบห้านะครับ
อ่าน้องดิวนะครับออกเตี่ยวเซียนอันดับหนึ่งแล้วเนาะคลิปนี้น้องก็มาออกเป็น Marja เม็ดส้มนะครับซึ่ง Marja แผ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับโดนแบนบ่อยมากเลยเนาะ
ใช่ครับโดนแบนตาเลยครับเกมนี้ถือว่าเป็นบุญมากเลยครับที่หลุดมาให้เล่น
อ่าแล้วแรงนี้ก็ประมาณกี่ดาวครับ
อันนี้ประมาณร้อยสิบดาวครับผม
ร้อยสิบดาวนะครับอันนี้มามากันกี่คนนะขอถามได้ไหม
อันนี้กดสาม
อ๋อกด
กดมาออฟแล้วก็กับป่าครับ
กดสามนะครับอ่าแล้วเกมที่ส่งมาเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นมาจาเมดครับผม
ปกติก็จะเจอป่า off เนาะอันนี้เป็น main mage อยู่ด้วยเนาะก็เอามาเล่นเป็นเลนกลาง
อันนี้คือเหมือนว่าเหมือนว่าตัวมันหลุดแบนแล้วไม่มีใครเล่นครับก็เลยหยิบเลย
อ๋อโอเคครับนี่ครับน้องก็ติดเม็ดส้มนะครับโอเคครับแล้วทำไมถึงมาชอบเล่นฮีโร่ตัวนี้ได้ครับ
ตอนแรกก็คืออยากเหมือนแบบอยากจะดาวไหลดาวขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมเพื่อนก็เลยบอกว่าให้ไปลองเล่นมาจาอะไรดูอย่างนี้ครับผมแล้วก็พอไปเล่นก็เล่นไม่เป็นแล้วก็ให้เพื่อนที่เล่น เฮด โอเคอะสอนครับผมแล้วก็เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกเหมือนว่าชอบก็เลยดันมาตั้งแต่นั้นเลยครับ
อ๋อ patch นี้ก็ เอื้ออำนวยต่อ Marja ด้วยนะครับ โหดมากครับ แล้วเกมไหนควรหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นครับ
สำหรับผมผมคิดว่าทุกเกมเลยครับผมยกเว้นตัวเจอตัวแบบฝั่งนั้นเขาเปิดมูลาดเอรันดอร์มานี้เราก็ไม่แนะนำให้หยิบครับผมแต่ว่าก็หยิบหยิบมาได้ครับผมถ้าป่าเรามามาเติมหรือว่าคอเกมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ก็ first อะเนาะ ตัวมันโกงก็เลือกเลือกก่อนได้เลยนะครับ
ใช่
สามารถแบบเล่นได้เรื่อยๆเลย
ใช่ครับเล่นได้ทุกเกม
อ่าแล้วข้อดีข้อเสียที่น้องดิวเล่นมาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ
ข้อดีก็คือเป็นตัวที่ชนะทุกตัวในเกมเลยครับผมแล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มพลังเวทเยอะแล้วก็โดนล้วงไม่โดนล้วงแบบยากมากครับผมแล้วส่วนข้อเสียก็จะเป็นแบบว่าถ้าสมมติเราเอาไป offlane ก็ฝั่งป่าฝั่งตรงข้าม mid ฝั่งตรงข้ามก็จะมากดเราย้ำเราตลอดเลยครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเล่นไม่ช่ำหรือว่าเชื่อมไม่ค่อยโดนอะไรเงี้ยก็จะโดนเหมือนกันครับ
อ่าเห็นว่า Marja ปรับมาใหม่นะครับ skill ก็เปลี่ยนด้วยเนาะมีอ่า passive เป็นยังไงครับ passive skill หลังโดนปรับมา
passive ก็คือเวลาที่ Marja เนี่ยใช้ skill ก็จะปล่อยก็จะสร้างค้างคาวแบบตัวเล็กๆมาครับผมก็จะแบบค้างคาวก็จะไปกัดฝั่งตรงข้ามแล้วก็เด้งเลือดให้เรานิดหน่อยครับเก็บสูงสุดได้ประมาณห้าตัวครับ
skill เท่านั้นใช่ไหมครับที่อาจจะเรียกค้างคาวออกมา
ใช่ครับมันจะมีเกจอยู่ข้างล่างอยู่ครับ
อ่า อันนี้เป็น passive เนาะ
ใช่ครับอันนี้เป็น passive
ครับแล้ว skill เป็นไงครับ
skill หนึ่งก็คือถ้าสมมติเราปล่อยค้างคาวไปเนี่ยค้างคาวก็จะทำ damage แล้วก็ถ้าสมมติเรากดอีกรอบหนึ่งก็จะ warp ไปที่ค้างคาวครับผมแต่ skill นี้ไม่แนะนำให้สร้าง damage ครับให้ปล่อยไปข้างหลังหรือว่าทางที่เราจะหนีแล้วก็ warp ไปหนีอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋ออ่าคล้ายผีเสื้อเอรันดอร์ ulti ทิ้งผีเสื้อไว้เนาะอะไรประมาณนั้น อ่าอ่าแล้ว
ใช่ครับ
skill สองแล้วครับ
skill สองก็จะเป็นการเชื่อมนะครับถ้าเชื่อมโดนศัตรูก็จะขโมยพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามมาเพิ่มพลังเวทให้เราครับเก็บได้สูงสุดแปด stack ครับส่วน ulti ก็จะแปลงร่างเป็นเอ่อวิญญาณครับผมตอนตอนจะจะทำ damage สองรอบครับก็คือตอนแปลงร่างแล้วก็ตอนกลับร่าง
ก็อ่าวิ่งเร็วไหมตอนแปลงร่าง
ใช่ครับวิ่งวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ถ้าสมมติเราเชื่อมเราใช้ skill สองเชื่อมประมาณแปด stack ก่อนเนี่ยทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สามเราจะแรงขึ้นด้วยครับผม
อ๋อคือเก็บ stack ให้ครบแปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเก็บ stack นี่ทำไงครับ
ถ้าสมมุติเป็นแบบฝั่งนั้นไม่ไม่ค่อยมีตัวขาตายเป็นตัววิบวับอะไรเงี้ยครับผมมีวิธีแก้ก็คือเชื่อม creep ใกล้ๆหรือว่า creep ป่าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ warp ไปตีฝั่งนู้นเอาครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้า fight ใหญ่ๆก็ fight ใหญ่ๆก็จะมันส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี creep ใช่ไหมครับประมาณ late game
ครับ
ก็แนะนำให้เชื่อมแทงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ warp ไปตีพวก mage carry เขาอะไรอย่างนี้
อ๋อคือ stack มันจะเด้งก็ต่อเมื่อเราใช้ skill ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ stack ก็ทำจะเชื่อมครับผมถ้าสมมติเชื่อม skill สองโดนแล้ว stack ก็จะเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อมันมันจะเด้งให้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอยาก damage แรงๆก็แปด stack เนาะ full combo
ใช่ครับแต่ว่าถ้าของ full แล้วก็ประมาณห้าประมาณ stack ประมาณห้ากับหกก็เล่นได้แล้วครับ
อ่าเริ่มเริ่มเก่งอะเนาะ อ่าแล้ว Marja นี่เราเล่นเป็นสไตล์ยังไงครับ
สไตล์ของผมก็คือจะหาเงินก่อนครับผมถ้าทั้งสามเลนเลยครับก็ ป่า off mage ก็จะเล่นเหมือนกันครับก็จะคือจะหาเงินก่อนแต่ว่า mage ก็จะมีเติมเลนเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าเราเล่นกลางเราเราต้องไปเติมเพื่อนเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเล่น off แล้วของเรา full แล้วเนี่ยผมก็จะแยกดันคนเดียวเลยครับแยกดันเพราะว่าถ้าสมมติ off หรือป่าเขามากันเขาก็จะสู้เราไม่ได้เลยครับ
อ๋อ โดนลุมได้ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับโดนเป็นตัวที่โดนลุมได้ครับผมมีทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ ulti
อ่าถ้าไม่ไหวแล้วค่อยหนีนะอ่า
แต่ว่าถ้าต้นเกมเนี่ยต้นเกมประมาณเวลสี่อะไรเงี้ยครับผมก็อย่าอย่าเพิ่งห้าว
โหอันนี้คือไล่คีล่านะคีล่าไม่ไหวด้วยเนาะ
ใช่ครับคีล่าเขาไม่ไหวกับเรา
อ่าแล้ว Marja เนี่ยเป็นตัวประมาณไหนครับน้องดิว ต้นกลาง late
เป็นตัวที่ประมาณต้นถึงกลางครับผมเพราะ late เนี่ยเราจะเชื่อมเชื่อมยากแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะ damage แรงทุกตัวเรายืนตีไม่ค่อยจะได้ครับผมต้องต้องเน้นแบบว่า burst เอาอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
ออกพวกอโพคาลิปอย่างนี้ครับผมก็เอามา burst ได้
ตัวจะออกจะประมาณกลางๆเนาะถึงจะแบบดึงประสิทธิภาพได้สูงสุด
ใช่ครับกลางกลางเกมก็คือจะเก่งที่สุดแล้วครับ ก็คือจะเป็นบอส map เลย
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ตรง concept แรงสูงๆอะเนาะก็ก็จะจบประมาณ เก้าสิบนาทีอะไรประมาณนี้เนาะ Marja ก็จะเก่งช่วงนั้น
ใช่ครับ
อ่ามีฮีโร่ชนะทางแพ้ทางไหมครับเล่นมาแบบมีตัวที่เราไม่ชอบหรือว่าตัวอะไรอย่างงี้ไหม
ตัวที่ไม่ชอบนะครับก็จะเป็นแค่สองตัวก็คือมูราดกับเอรันดอร์ครับผมสองตัวนี้คือ skill วิบวับเยอะมากครับผม
มีแค่สองตัวเนาะ
ใช่ครับถ้าเจอสองตัวนี้ให้เอา flicker มานะครับไม่ไม่แนะนำให้เอาหัวร้อนเพราะว่าถ้าเราหัวร้อนมาเรา skill หนีเราไม่พอครับผม
อ๋อ
แล้วถ้าเขาสมมติว่าเราได้เปรียบแล้วเขาจะหนีเราได้เราเอา flicker มาตามอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
แต่ว่าถ้าเจอพวกถ้าเจอพวกเอ่อฉีฟอร์เรนยีน่าต้องเอาหัวร้อนมาครับผมเอามา trade สู้
อันนี้ตำแหน่ง offlane เนาะถ้าถ้าเจอพวกนั้นอ๋อฟอร์เรนก็สู้ได้นะครับฮีโร่ตัวนี้แต่ก็ต้องไปวัดเชยอีกทีใช่ไหมครับฟอร์เรนว่าจะจะเจอแบบคนเก่ง
ใช่ครับ ฟอร์เรนเราต้องเราต้องดูดูเชิงเขาครับ ถ้าสมมติเชิงเขาหนาเราก็ต้องเล่นเชิงสู้เขาหน่อย
เราต้อง ถ้าวัดวัดตรงๆไม่ค่อยได้เนาะถ้าเจอคนเก่ง
แต่ว่าถ้า ใช่ครับ ถ้าของถ้าของเขานำเนี่ยให้ให้คอกับป่าว่ามามาช่วยครับ
ๆอ่าต้องให้เพื่อนมาช่วยเรา ว่าเขาเขาลำเก่ง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีแค่
อันนี้เหตุการณ์จริงเลยครับผม
อ่าสองตัวนะครับ อ่าแล้วมาเทคนิคการเล่นหน่อยครับ เทคนิคการเล่นของเรา
เทคนิคการเล่นก็คือเน้นหาเงินแล้วก็เน้นแบบว่าเล็ง carry กับ mage ฝั่งตรงข้ามนี้ครับผมไม่ก็เน้นตัวที่แบบว่าขาตายอะไรอย่างนี้
สามารถ Marja สามารถเข้าไปล้วงหลังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถใช้ skill หนึ่งแล้วก็พอพอล้วงเสร็จก็ ulti ออกนี้ครับผมไม่ก็ใช้ ulti burst
อ๋อ เรามี skill สอง skill ไว้หนี ตัดสินใจเอาว่าจะเอาเอา
ใช่ครับ
skill ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะใช้หนีหรือว่าใช้ burst damage ก็ได้
อ่า แล้ว key item นะครับ น้องดิวมี key item ไหมครับของ Marja
Key item ก็คือจะออกจะออกเป็นสไวเทนเดอร์แล้วก็ฟอสการ์ดแล้วก็สตาร์ออฟนูครับผมที่เหลือก็ตามเกมครับผมบางเกมก็จะเป็นมงกุฎรีอาเบสซิ่งอโพคาลิป
อ๋อ ก็คือจะมีแค่สามสาม item ที่เราออกทุกเกมเนาะ อันนี้ทุกตำแหน่งเลยไหม
ใช่ครับ อันนี้ทุกตำแหน่งเลยครับแต่ว่าถ้าป่าก็ ถ้าป่าก็จะออกของของป่าเวทอะครับเอามาอันนั้นก็คือต้องออกมาแทนอโพคาลิปก็จะเกิดง่ายมาก แต่ส่วนรองเท้าเนี่ยรองเท้าเราก็ fix ตามเกมได้เลยครับผมถ้าสมมุติว่าเราแบบเข้าบ่อยอะไรอย่างนี้ก็ขึ้น cooldown ถ้าอยากได้แบบ ตีรัวๆก็ออกตีเร็ว ถ้าฝั่งนั้นตัวแบบ
นะ
carry เยอะก็ ออกรองเท้าเกาะมาอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
แต่รู้สึกว่ารองเท้าเจาะเกาะเวทไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุ้มเนาะ นี่ Marja เนี่ยไปได้หลายตำแหน่งมากๆเลยนะครับ คือ carry ก็ในการแข่งขันก็เห็นแล้วเนาะอีเลสเอาไปเล่น
ใช่ครับ บางเกมก็ผมก็เอาไป carry ครับผม
โหดด้วยเนาะ
ใช่ครับเอามาเอามาแต่ว่าเอามาแค่แบบว่าเจอสจวต
อ๋อ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Marja สามารถ solo god คนเดียวได้นะครับ skill สองเขาทำให้แบบดึง damage god มาใช่ไหม
ใช่ครับ skill สองเป็นอะไรที่โกงมาก
โกงแล้วฮิวด้วยเนาะดูดเลือดไหม
ใช่ครับเด้งประมาณเด้งเลือดนิดหน่อยครับผมแต่ว่าถ้า combo กับรีอาร์เบซิ่งแล้วก็หัวร้อนก็จะดูดเยอะมากเลยครับ
อ่า ก็ carry ดีๆตัวหนึ่งแหละ ใช่ไหม
ใช่ครับก็เหมือน carry แต่ว่าระยะกลางๆหน่อยประมาณสลิม
แต่ถ้าไป late ก็จะเล่นเล่นยากเนาะ
ไป late ก็จะยืนยืนตียากหน่อยครับผมมันแรงทุกตัว
อีกฝั่งเขาก็มีทอยกันนะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ก็เป็นตัวกลางๆนะครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูมือใหม่ไหมครับ อยากเล่น Marja ตาม
ก็อยากจะบอกว่าถ้าสมมติยังไม่ช่ำหรือว่า ยังแบบเพิ่งมือใหม่อยู่ก็ให้แบบเน้นหาเงินไปเรื่อยๆเลยครับผมเน้นให้แบบว่ารวยเราของฟูก่อนแล้วก็ ไปบวกกับฝั่งตรงข้ามได้เลยครับผมเราจะเป็นบอสแมป
อ่า แล้วก็ มือใหม่ก็เน้นหาตังค์เนาะ มีตังค์
ใช่ครับ
อ่า ก่อนจะเข้า fight นี่ skill อะไรไปก่อนดีครับน้องดิว
ก่อนจะเข้า fight ก็เชื่อม creep ไม่ก็เชื่อม roam ฝั่งตรงข้ามครับผมแล้วก็ให้ skill หนึ่ง warp ไปตี mage carry ฝั่งนั้นแล้วก็ใช้ถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยก็ ulti burst ไปเลยครับผมถ้าเขาตายแล้วก็ ulti หนีออกมา
อ่า ulti เก็บไว้ท้ายสุดเนาะ
ใช่ครับ
ดูสถานการณ์นะครับ อย่างแรกเลยก็ skill สองเชื่อมไปก่อนเกมนี้ก็เป็น rank ร้อยดาวนะทุกคน ก็ถือว่าเนี่ยเป็นช่วง timing ของ Marja เลยเนาะไม่ไม่ late เกินไป
กลางช่วงกลางเกมจะเก่งที่สุดแล้วครับ
อ่าแล้วมามาจ้านี่มากลางนี่ออกตัดเลือดบ่อยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่บ่อยนะครับผมก็จะออก damage มาวัดกันเลยเพราะว่าส่วนตัวคิดว่าออกตัดเลือดแล้วมันไม่ไม่คุ้มสักเท่าไหร่ครับผมมันเป็นตัวที่ตีธรรมดา
อ๋อไม่ค่อยคุ้มเนาะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะให้ off ไม่ก็ roam ออกให้อะไรอย่างนี้
มาจ้าไม่ใช่ตัวแบบว่าตัว skill นะครับเน้นแบบรี damage จากการตีเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะก็โดยรวมแล้วก็เป็นฮีโร่เล่นง่ายนะครับไม่ขัด skill เข้าใจได้ไม่ซับซ้อนนะครับไม่มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีครับผมอันนี้ก็คือใช้เก็บแต้มใน ซี โอ วี แล้วก็ใน rank เลยครับผมเทคนิคพวกนี้
อ่าเก็บเก็บดาวได้ชิวๆเลยนะครับ rank แบบ rank com rank con ต้นอะไรเนี่ยเล่นได้ยาวๆเลยเนาะยัน rank ร้อยดาวเลย
ใช่ครับเล่นได้ยาวๆเลยครับแต่ว่ารู้สึกว่าประมาณหกสิบเจ็ดสิบก็เริ่มโดนแบนแล้วครับผม
อ่าแล้วไป rank สูงก็จะไม่ค่อยหลุดมาให้เล่นนะครับนานๆจะได้หลุดทีเนาะ
ประมาณสิบเกมออกประมาณสองสามเกมอะไรเงี้ย
รีบเล่นนะครับก่อนที่จะโดน nerf นะครับผมคลิปนี้ออกไปก็น่าจะซีซั่นใหม่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ช่วงท้ายซีแล้วเนาะก็ยังเล่นยังดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าแนวทาง skill เนี้ยเอาไปปรับใช้ใน patch ใหม่ได้นะครับโอเคครับมาถึงช่วงสุดท้ายครับน้องดิวฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ก็จะมีทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับชื่อเดียวกันก็ ซี เอช เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ ไอ เอ็น เลยครับ
เดี๋ยวผมก็จะขึ้นช่องของน้องไว้ให้นะครับอันนี้เพิ่งเริ่มทำ TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เพื่อนบอกให้ทำ
อันดับหนึ่งเตี๋ยวอยู่ด้วยเนาะปัจจุบันสองตัวนะครับครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องดิวมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องพี่นะครับมาจาก็เป็นฮีโร่ที่หลายๆคน request มาด้วยเนาะครับคลิปหน้าอยากให้สัมภาษณ์แม่ส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ